ส่งมอบคันที่ 2 ของวันนี้นะฮะของโตโยต้าสงขลาเรานะครับ วันนี้ A ส่งมอบเป็นตัว ATIV นะฮะเป็นตัว Premium Luxury นะครับสีขาวมุกนะครับ ก็พามาดูเบื้องต้นกันหน่อย ตอนนี้ก็กำลังรอคุณลูกค้านะครับ เดินทางมารับรถอยู่นะฮะคันนี้ก็จะเป็นกล้องมองรอบคันมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับ ระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าแบบ LED ปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับลายแม็กก็ลายนี้นะครับ ทุกเกรดรุ่นนะฮะ ติดตั้งฟิล์มคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้เป็นสีขาวมุก นะครับ ก็ราคาของตัว Luxury สีขาวมุกนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 76,000 บาทนะฮะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะครับ วันนี้ส่งมอบทั้งหมด 3 คันนะครับ เป็นลูกค้าจากช่องทางออนไลน์ทั้งหมด ไม่เคยเจอกันสักครั้งหนึ่งเลยนะครับ วันนี้จะเจอกันเป็นครั้งแรก เมื่อกี้ส่งมอบไปแล้ว 1 คันนะฮะ ลูกค้าจากจังหวัดสตูล นี้จะเป็นภายในนะครับ ก็จอดอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ก็อาจจะมีมุมแสงที่อาจจะมืดนิดนึงนะฮะ เป็นภายในเบาะสีแดงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ออปชั่นจัดเต็มครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป ช่วงนี้ก็เผื่อว่าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ เพราะว่ารอรถก็ไม่นานแล้วนะครับสำหรับตัว ATIV นะฮะ ยังขายดีเหมือนเดิมนะครับ ที่สำคัญคือได้รถเร็วกว่าเดิมนะฮะ โอเค ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ทุกช่องทางนะครับ ก่อนส่งมอบก็จะพามาดูรถเป็นเบื้องต้นกันแบบนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ